สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตข่าวสารนักเตะ liverpool และนักเตะพรีเมียร์ลีกกันครับ มิเชล บัลลักสนับสนุนการตัดสินใจของฟลอเรนเวียสที่เลือก liverpool แทนที่จะเป็นบาเยิร์นมิวนิกสำหรับผมผมคิดว่าการย้ายไปบาเยิร์นคงไม่สมเหตุสมผลสำหรับเวียสแน่นอนว่าเขาจะได้แชมป์กับบาเยิร์นแต่คำถามคือบุนเดสลีกายังคงเป็นความท้าทายระดับสูงสำหรับเขาอยู่หรือไม่ ส่วนตัวผมคิดว่าไม่เพราะบุนเดสลีกาถูกพรีเมียร์ลีกแซงหน้าไปไกลมากแล้ว นั่นคือความจริงและเขาตัดสินใจถูกแล้ว ที่เลือกยอดทีมอย่าง liverpool นอกจากมิเชลบัลลักยังมีดิตมาฮามันอดีตกองกลางหงแดง liverpool และทีมชาติเยอรมนี ออกมาพูดว่า ยังคงมั่นใจว่าฟลอเรนเวียสจะแจ้งเกิดในพรีเมียร์ลีกได้แม้ว่าจะออกสตาร์ทได้ค่อนข้างช้า แต่เน้นย้ำว่าต้องรีบยิงประตูให้ได้โดยเร็วเพื่อเรียกความมั่นใจกลับมา เอาจริง ๆ เขายังปรับตัวไม่ได้เลย แม้ว่าค่าตัวของเขาจะมหาศาล แต่ก็มองว่าเวียสเป็นนักเตะที่ไม่ธรรมดาและแข็งแกร่ง ฉะนั้นผมไม่สงสัยเลยว่าเขาจะประสบความสำเร็จในอังกฤษได้ แค่ตอนนี้เขาจะต้องเติบโตขึ้นเกมที่เนี่ยมันต่างออกไป เร็วกว่า แกร่งกว่า และ 4 นัดแรกที่ผ่านมาเขายังทำได้ธรรมดามากๆ ผมรู้สึกว่าครึ่งหลังในเกมกับอาร์เซนอลเป็นครั้งแรกเลยที่เขาได้มีส่วนร่วมกับเกมรุกของ liverpool แต่เขาต้องยิงให้ได้ทำอะไรสักอย่างเพื่อเรียกความมั่นใจกลับมา เขายิงประตูได้ในเกมของทีมชาติเยอรมนี ความมั่นใจของเขามันมีผลกับการออกสตาร์ทแบบธรรมดาที่ liverpool แต่เราก็เคยเห็นว่าผู้เล่นหลายคนต้องการเวลา 2-3 สัปดาห์หรือ 2-3 เดือนในการปรับตัว ผมเห็นเวียสให้สัมภาษณ์ว่าต้องการเวลาปรับตัวอีก 2-3 เกม แต่เขาไม่ควรใช้เวลาไปมากกว่านั้น ถึงจะเป็นนักเตะอายุน้อยแต่การเริ่มต้นเขายังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ คุณต้องให้เวลาเขาพิสูจน์ตัวเอง เพราะเกมในอังกฤษมันต่างออกไป อัปเดตเอลมาริโอ คอเตกานานักข่าวจากดิแอธเลติกเปิดเผยว่า ขณะนี้เรอัลมาดริดเชื่อว่าอิบราฮิมาโกนาเต้มีใจและต้องการย้ายมาเล่นให้กับพวกเขาแน่นอนแล้ว ซึ่งพวกเขาก็เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้น แต่ก็มีความเป็นไปได้ว่าโกนาเต้อาจจะกำลังใช้ชื่อของเรอัลมาดริดเป็นเครื่องมือในการต่อรอง เพื่อให้ได้สัญญาที่ดีที่สุดจาก liverpool โคตรรักบังโม มีรายงานว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้แจ้งต่อทีมชาติอียิปต์ให้ขอบินตรงจากบูกินาฟาโซไปประเทศอังกฤษด้วยเครื่องบินส่วนตัว โดยเจ้าตัวได้ปฏิเสธที่จะบินกลับไปพักที่กรุงไคโรกับเพื่อนร่วมชาติ แต่จะบินตรงกลับสู่สโมสร liverpool ทันทีอย่างเร็วที่สุด ท้ายเลิก อิซักรายงานตัวซ้อม liverpool ครั้งแรกแล้ว อเล็กซานเดอร์ อิซักกองหน้าตัวใหม่ของ liverpool เดินทางมารายงานตัวซ้อมกับต้นสังกัดเรียบร้อย หลังย้ายมาจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วยค่าตัวสถิติพรีเมียร์ลีก 125 ล้านปอนด์ ราว 5,500 ล้านบาท ท่ามกลางข่าวดีที่หงแดง ไม่มีนักเตะบาดเจ็บเพิ่มจากโปรแกรมทีมชาติ พร้อมลุยเกมเยือนเบิร์นลี่ในศึกพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์นี้ ดาวยิงวัย 25 ปีเพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจกับทีมชาติสวีเดน โดยได้ลงสนาม 18 นาทีสุดท้ายในเกมขาดบอลโลกที่แพ้โคโซโว 0-2 ก่อนกลับมาสมทบทีมและได้พบกับอาร์เนส สล็อตกุนซือใหม่ รวมถึงเพื่อนร่วมทีมอย่างเจเรมี่ ฟริมปอง สเตฟาน ไบเซติต และเฟรดดี้ วูดแมน ที่อยู่ในสนามซ้อมเช่นกัน ด้านนักเตะ liverpool รายอื่นที่เพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจกับทีมชาติ ต่างกลับมาโดยไร้ปัญหาบาดเจ็บ โดยเฉพาะอาริสัน เบเกอร์ที่โชว์เซฟได้อย่างเหนียวแน่น แม้ทีมชาติบราซิลจะแพ้โบลิเวีย 0-1 แม้ความฟิตยังไม่เต็มร้อยแต่อิซักยอมรับว่าอยากประเดิมสนามให้กับหงส์แดงให้เร็วที่สุดและมีลุ้นได้ลงสนามทันที ในเกมบุกเทิร์ฟมัวร์สุดสัปดาห์นี้ เช็คสภาพแข้ง liverpool หลังเบรกทีมชาติ liverpool Echo ได้อัปเดตสภาพร่างกายของนักเตะ liverpool หลังจบเบรกทีมชาติในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ก่อนที่จะต้องพบกับเบิร์นลีย์ในพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์นี้ ในส่วนของอเล็กซานเดอร์ อิซักที่ได้ลงเล่นราวๆ 24 นาทีในเกมที่สวีเดนแพ้โคโซโว 0-2 น่าจะพร้อมสำหรับการเจอกับเบิร์นลีย์แต่อาจจะไม่น่าพร้อมสำหรับการเป็นตัวจริง ขณะที่เยเรมี่ ฟริมปองที่บาดเจ็บไปตั้งแต่เกมแรกมีโอกาสที่จะกลับมาซ้อมพร้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ในช่วงสัปดาห์นี้และมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่ง ส่วนอิบูโกนาเต้ที่เจ็บในเกมกับอาร์เซนอลแต่ก็สามารถลงเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศสได้ทั้ง 2 เกมแบบ 90 นาทีเต็มด้วย ฉะนั้นไม่น่ามีปัญหาอะไร คอนเนอร์ แบรดลีย์ลงเล่นเต็มเกมให้กับไอร์แลนด์เหนือและน่าจะทำให้สภาพทีมพร้อมสมบูรณ์เช่นกัน ปิดท้ายที่อเล็กซ์แม็กอลิสเตอร์ที่กลับมาเล่นแบบ 90 นาทีเต็มให้กับอาร์เจนตินาได้เป็นครั้งแรก ในเกมขัดบอลโลกที่เจอกับเอกวาดอร์ ซึ่งนับเป็นเกมแรกตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาที่เขาได้ลงเล่นเต็มเกมให้กับทีมอีกครั้งหนึ่ง นั่นเป็นข่าวดีที่สภาพร่างกายของเขากลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง
สองกูรูดังเห็นต่างที่แกรี่ เนวิลบอกแบ็คขวาเล่นง่ายสุด รอย คีน และเอียน ไรท์สองตำนานลูกหนังไม่เห็นด้วยกับคำพูดของแกรี่ เนวิลที่เคยบอกว่าตำแหน่งแบ็คขวาเล่นง่ายที่สุดในสนาม คีนสวนทันทีว่าถ้าผมลงไปเล่นแบ็คขวาแล้วทำได้ดี แปลว่าเรามีทีมที่แข็งแกร่ง คุณไม่สามารถลงมาเล่นมิดฟิลด์แล้วทำในสิ่งที่ผมทำได้หรอก พร้อมย้ำว่าไม่ได้ดูถูกเนวิลแต่เป็นเพราะเจ้าตัวไม่สามารถเล่นตำแหน่งอื่นได้จริงๆ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ดูง่ายฟังสบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ ขอบคุณครับ